อาดาเมสเสนอตัวเป็นคู่รองรายการคาเนโล ครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นศึกบิ๊กไฟท์คาเนโล ครอว์ฟอร์ด ชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทในวันที่ 13 กันยายนที่ลาสเวกัส ซึ่งจะมีการสตรีมบน Netflix แต่ได้รับการโปรโมทโดย TKO และ Dana White ซึ่งมีทางเตอร์กี้อาราซิส ประธานกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบีย เป็นผู้ขับเคลื่อนสำหรับมวยรายการนี้ และจะมีการแถลงข่าวเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา เพื่อโปรโมทการแข่งขัน โดยจะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมจาวิสเซ็นเตอร์ในนิวยอร์กในวันที่ 22 มิถุนายนนี้สำหรับศึกในครั้งนี้ถือเป็นมวยรายการใหญ่แห่งปี เตอร์กี้อาราซิสก็ได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียว่า ผมต้องการนักมวยที่อยากจะมาชกมวยกันจริงๆ ผมไม่ต้องการเห็นการแข่งขันมวยแบบทอมแอนด์เจอรี่อีกต่อไป ซึ่งนักมวยคนหนึ่งวิ่งวนรอบเวที และอีกคนวิ่งไล่ตามเขา อาราซิสกล่าวกระทบไปถึงการชกของทางเดวินฮานี่กับโฮเซ่รามิเรส ไรอันกาเซียกับโรลี่โรเมโร และคาเนโล อัลวาเรสกับทางวิลเลียมสกันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งค่อนข้างที่จะจืดชืด โดยหลังจากการโพสต์ของทางเตอร์กี้อาราซิสก็มีนักมวยหลายๆคนออกมาตอบกับข้อความของทางอาราซิส เช่นทางแชมป์โลก WBC ในรุ่นมิดเดิลเวท คาร์ลอส อาดาเมสก็ได้ตอบกลับว่าในสังเวียนผมคือทอมเสมอ และทาง TevinFarmer อีกคนก็เขียนบน X ว่าผมต้องการส่วนต่างๆสำหรับรายการในเดือนกันยายน หลังจากที่ผมเอาชนะคริสออสตินได้ ฟาร์เมอร์กล่าวนั่นเอง